สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยว 2 ชั้นปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น 02RHC030 นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถ พื้นที่ 65 ตารางวานะครับ ปล่อยเช่าที่เดือนละ 25000 บาทนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นอยู่ที่ถนนมหิดลใกล้กับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 3 กิโล แล้วก็ตัวบ้านมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ พร้อมอยู่สำหรับสัญญาขั้นต่ำก็ 1 ปี ประกัน 2 ล่วงหน้า 1 จ่าย 3 เดือนเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านเช่า ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ เดินทางง่ายใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้ตลาดนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลย หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ @scgoodhome นะครับ